บรรพบุรุษของคน ที่ว่าสุสานหอยภูเก้าหรือภูไหนก็แล้วแต่แต่ให้หลวงปู่ดูซะก่อน ข้างในจะเป็นอะไรเป็นสีดำหรือสีอะไร หลวงปู่จะรู้ได้ทันที ว่าอะไรอยู่ในนั้นจึงจะถูกต้องนั่นแหละ ทั้งๆที่บางคณะหลวงปู่เทศทำไปด้วยความหวังดี บางทีเกี่ยวกับเครื่องบินตกอะไรทำนองนี้ เรียกว่ายิงขาดสองท่อนสามท่อนอะไรทำนองนี้เป็นต้น เขาก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ แต่หลวงปู่รู้ได้ทันทีว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถึงบอกไปที่ว่านั่นแหละข่าวก็ยังไม่กระจายออกไปหรือว่าการที่ว่าเทศธรรม หรือว่ามนเทปยังไม่กระจายออกไปอะไรเหล่านี้เป็นต้นก็อาจจะเป็นได้ฉะนั้นแหละ ทีนี้เรื่องของเรื่องจะสรุปให้ฟัง หลายวรรคหลายตอนตอนนี้ ถ้าเป็นชาวพุทธจริงนะชาวพุทธจริงนะ ชาวพุทธจริงก็ขอสรุปเลยว่านั่นแหละ เรากราบทำไมอรหังสัมมาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสังมาธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะ คือว่ายึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ทำไมอยู่บ้านเรือนเจ้าของนะ จึงมีพระรูปพระอิศวรพระพิฆเนศมีพระอะไรกี่ปาฐะ หลวงปู่ไปดูแล้ว ไม่ใช่เฉพาะอยู่บ้านเรือนก็มีนะ อยู่ตามวัดก็มีบางวัดนะ มีรูปเป็นเขาก็มีไม่รู้เป็นไร ตั้งอยู่แท่นเดียวกันกับที่ว่าพระประธานซะด้วยนะ ทำไมจึงทำไปเช่นนั้น นั่นแหละคว้าได้ก็คว้าเอาไปเลย เรียกว่าไปทอดกฐินผ้าป่าเขาให้อะไรมาก็เอาไปเอามารวมกันไว้ที่บ้าน ไม่รู้ว่าอะไรเป็นไรสิ่งเหล่านี้ก็ขอให้ที่ว่านั่นแหละ ถ้าเรายึดมั่นถือมั่น ในคุณพระพุทธธรรมสงฆ์ที่แท้จริงนะ ธรรมนั่นแหละจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ไม่ทอดทิ้งไปไหนเลยนั่นแหละ จะสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าหลวงปู่สาวกอุดร ธมฺมปาโล ไม่เคยถือเครื่องรางของขลัง ไม่เคยเลย ถึงจะไปอยู่ป่าดงพงผีไหนๆก็ตาม ไม่มีเกจิอาจารย์องค์ไหนตามหลวงพ่อไปเลยตามหลวงปู่ไปเลย แม้แต่องค์เดียว ทำไมหลวงปู่ตัวรอด เอ้า สมมติว่า ได้เหรียญหลวงพ่อองค์นั้นไปนะ มันก็ได้แต่เหรียญเฉยๆตัวท่านก็นั่งอยู่กุฏิท่านโน่น ท่านเลยไม่มาช่วยอะไร แต่ผิดกับที่ว่าลูกตุ้มปลอดดำมิเตียทันตอนนี้ ผิดยังไง ตัวนี้เขาเป็นสสารพลังงาน เขาจะดูดกินเอาพวกเหล่านั้นนะเรื่องของเรื่อง ก็สอบประวัติได้ สวัสดิ์ย้อนเบื้องหลังทหารตั้งแต่ปางก่อน เขาออกทัพจับศึก เรียกว่ากันไข้ป่ากันไข้เรียกว่าจีปาทะ เรียกว่านั่นแหละ เรียกว่าสารปรดำมิเดียฐานนั้นตัวหลายแหลงมาก ทีนี้คือว่าจะสรุปสักว่าไง บางทีเห็นไหม ยังอยู่ที่เชียงใหม่หรือที่ไหนก็ตาม เขาจะเป็นไอ้ที่ว่าให้เราหลงทางได้ เช่นทางตรงไปจะได้ใช่ไหม พอไปถึงที่นั่น ทีนี้เขาเกิด เรียกว่าสสารเหล่านั้นเขามีความหิวขึ้นมาเป็นธรรมชาติของเขาเขาอยากกินเลือดกินยา เขาจะเบนหนทางไปทางอื่นให้ตกเหวตายไปเลย อะไรทำนองนี้มีใครแก้ไขได้ไหม นั่น ถ้ามีลูกตุ้มปลอดำมิติอาถรรพ์แต่มีความเชื่อด้วยนะ เขาจะป้องกันให้สุดขีดทีเดียว สุดขีดเขาจะป้องกันไว้ทันที ไม่ให้เป็นอันตรายเลย แต่หลวงปู่ไม่รับรอง ทำไมไม่รับรอง ไม่รับรองคนที่ หวงแหนของเดิมๆสรุปมนดีเห็นไหม คนเป็นโรคมะเร็งอยู่บ้านไหนไม่รู้มาหาหลวงปู่นะ นี่ที่เขาไม่มาหาดีแล้ว หลวงปู่จะไม่ได้ลำบาก เขาทดลอง เอาที่ว่าหอยไปสองก้อนใหญ่ไปใส่เต้านมคนนะเป็นโรคมะเร็งในเต้านม ปรากฏว่ายุบภายในคืนเดียว แต่ทีนี้ทำไงพี่ เขาทิ้งหลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้ไม่ได้ เขาเสียดายคนเป็นพ่อเขา หลวงปู่ก็ว่าดีมากไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้สองก้อนนั้นก็ยังอยู่นั่นเห็นไหม มันก็เป็นเช่นนี้เลย อย่าลืมว่าวาทะของหลวงปู่นั้นไม่ขืนคำ พูดไปแล้ว ก็ถ้าพูดไปแล้วนะ ถ้าใครผิดไปแล้วก็เรียกว่าแก้ไขได้ยาก สารปรดำมิติอาถรรพ์นั้นเขารู้ใจคนด้วย ก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งว่านั่นแหละ ไม่ได้หายทุกคนหลวงปู่ไม่ได้เป็นหมอนะ ไม่ได้เป็นหมอที่ว่าแข่งนายแพทย์นายหมอนายอะไร ทั้งๆที่หลวงปู่บางทีก็เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เหมือนกันนั่นแหละ หลวงปู่ก็จะขอบอกไว้ว่า ลูกตุ้มปลอดำมิติอาถรรพ์หรือแม้แต่ยาที่จะกินเข้าไป เขารู้ใจคนด้วย จะเคารพเขาหรือไม่เขาเป็นบรรพบุรุษของเรานะ เขาสร้างเรามาแท้ๆนั่นแหละคือตัวปู่ย่าตายายของเรา คนอื่นจะมีญาณหยั่งรู้ไหม หลวงปู่รับรองไม่มีเป็นแน่แท้ ในเรื่องเหล่านี้ไม่มีญาณหยั่งรู้ถึงขนาดนั้นนั่นแหละ พรุ่งนี้ก็จะพากันไปที่วัดหลวงปู่จะพาไปดูบั้งไฟพญานาค ทีนี้ถ้าเป็นศาลอย่างอื่นนะ ศาลอย่างอื่นเขาจะไม่ขึ้นเป็นแน่แท้ อันนี้เป็นบั้งไฟพญานาคเขาขึ้นตามธรรมชาติอยู่ในลำแม่น้ำโขง มีความเกี่ยวเนื่องกันบางประการอยู่เกี่ยวเนื่องกันอย่างไรก็จงไปดูในวันพรุ่งนี้อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ